วันพรุ่งนี้มะม่วงสัญญาว่า จะเซ็นสัญญาอย่าขาดกับนมวัวแดงแล้วนะคะ เป็นที่รู้กันเรียบร้อยแล้วนะ ว่าจะเลิกกินนมนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป สัญญาไหมคะ สัญญานะคะ ถ้าแม่เปิดวิดีโอนี้ขึ้นให้ดูเมื่อไหร่ แปลว่าเราต้องเลิกกินนมนะคะ พรุ่งนี้จะไม่ได้รู้จักนมวัวแดงอีกนะคะ
หนูไม่ได้กินนมนะแม่
สัญญาแล้วนะ แม่ขี้เกียจล้างขวดนมให้นะคะ
เราอยู่ในห้องได้ว่าแววหนูไม่กล้านอนห้องยาแวว
ไม่เกี่ยวแต่คุณแม่ให้หนูเลิกกินนม ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เราสัญญาเซ็นสัญญาอย่าขาดกับนมวัวแดงนะคะ อย่าล้างกันเลยนะกับนมวัวแดงนะ โอเคไหม
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อน